โอเคค่ะ วันนี้เรามา ติวเรื่องโครงสร้างของดอก เรารู้ไหมว่าดอกเนี่ย มีความหมายว่าอะไร แล้วมีโครงสร้างอะไรบ้าง และประกอบไปด้วยกี่ชนิด ถ้าเราดูดอกไม้ ดอกไม้เนี่ยจะประกอบไปด้วย 4 ส่วนด้วยกัน โดยแต่ละส่วนนะคะจะเรียงจากชั้นนอกสุดเข้าสู่ชั้นในสุดก็คือ ชั้นนอกสุดเราเรียกว่ากลีบเลี้ยง sepal เข้าไปข้างในสุด ตรงนี้ กลีบดอก petal เข้าไปข้างในอีกคือเกสรตัวผู้ stamen ข้างในสุดเกสรตัวเมีย เรามาดู ตัวแรกกันก่อน ตัวแรกของเราเป็น sepal sepal หรือว่ากลีบเลี้ยงเนี่ย ตรงที่เป็นกลีบเลี้ยงเนี่ยเป็นส่วนของดอกที่อยู่นอกสุด ซึ่งจะมีสีเขียวเหมือนใบไม้ทำหน้าที่ในการสังเคราะห์ด้วยแสงได้กลีบเลี้ยงทำหน้าที่ในการห่อหุ้ม ป้องกันอันตรายให้แก่ส่วนของดอก เมื่อดอกบานแล้วส่วนของกลีบเลี้ยงเนี่ยอาจจะ หมดหน้าที่แล้วหลุดร่วงไปกลีบเลี้ยงที่ไม่ใช่สีเขียวหรือว่ามันมีกลีบเลี้ยงบางชนิดที่ไม่ใช่สีเขียวกลีบเลี้ยงในส่วนนี้จะทำหน้าที่ในการล่อแมลงให้มาผสมพันธุ์กับเกสรได้เช่นเดียวกับกลีบดอกถัดไปก็คือเป็นกลีบดอก petal ตรงกลีบดอกนี้ก็คือเป็นส่วนที่อยู่ถัดจากกลีบเลี้ยงเข้าไป กลีบดอกมักจะมีสีสันสวยงามมีรุกขวัตถุเช่นอะไรบ้างของกลีบดอกของเราเช่น แอนโทไซยานิน ทำให้เกิดสีแดงสีน้ำเงินสีม่วง ว่าสารสีเหลืองหรือว่าสารสีแดงที่เกิดจากรุกขวัตถุชนิดนี้เราจะเรียกว่า แคโรทีนอยด์ตรงที่เป็นกลีบดอกเนี่ยบางชนิดสามารถเปลี่ยนสีได้เช่นดอกพุตานมาบางชนิดให้กลิ่นหอม บางชนิดทำหน้าที่ช่วยในการล่อแมลงถ้าหากกลีบเลี้ยงแล้วก็กลีบดอกเนี่ยเหมือนกันจนแยกไม่ออกเนี่ยเราจะเรียกรวมกันว่าวงกลีบรวม เนี่ยเช่นดอกอะไรบ้างมีจำปีจำปาบัวหลวงทิวลิปตรงที่เป็นส่วนประกอบของดอกมีกลีบเลี้ยงกลีบดอกไปข้างในอีกตรงที่มีเนี่ยยาวๆเยอะๆแบบเนี้ย เราเรียกว่าเกสรตัวผู้ซึ่งเกสรตัวผู้เนี่ยประกอบไปด้วย2ส่วนด้วยกันเกสรตัวผู้ก็คือเป็นส่วนที่จำเป็นต่อ การสืบพันธุ์ทำหน้าที่ในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ เกสรตัวผู้มักจะมีหลายอันและเรียงตัวเป็นวงเรียกว่าแอนทริเซียมเกสรตัวผู้ส่วนใหญ่แยกกันเป็นอันๆแต่บางชนิดอาจจะติดกันหรืออาจจะติดส่วนอื่นของดอกมาด้วยเช่นเกสรตัวผู้เชื่อมติดกันกับดอกมีดอกเข็ม ดอกลำโพง เกสรตัวผู้ที่ติดกับเกสรตัวเมียมีดอกอะไรบ้าง มีดอกรัก ดอกเทียนมาดูส่วนประกอบของเกสรตัวผู้มี2ส่วนด้วยกัน ประกอบไปด้วยก้านชูเกสรตัวผู้เรียกว่าฟิลาเมนต์ ฟิลาเมนต์เนี่ยเป็นส่วนที่มี ลักษณะเป็นเส้น อาจจะรวมกันเป็นกลุ่มหรือว่าแยกออกจากกันก็ได้ อาจจะยาวหรือว่าสั้น ซึ่งแล้วแต่ชนิดของพืชอีก อันเนี้ยทำหน้าที่อะไร ก้านชูเกสรตัวผู้ทำหน้าที่ในการชู อับเกสรตัวผู้หรือว่าชูอับเรณู ไปเป็นส่วนของอับเกสรตัวผู้ anther มีลักษณะอะไร เป็นแท่งกลมยาว ค่อนข้างกลม2พู ภายในแบ่งเป็นถุงเล็กๆ4ถุง เราเรียกว่าถุงเรณูหรือว่า pollen sac ข้างในมี pollen grain หรือว่าละอองเรณูที่อยู่ข้างใน มีลักษณะเป็นเม็ดเล็กๆ สีเหลือง ผิวของละอองเรณูเนี่ยแต่ละชนิดจะแตกต่างกัน ละอองเรณูทำหน้าที่อะไร เป็นเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ เมื่อดอกเจริญเต็มที่แล้วถุงของละอองเรณูเนี่ยจะแตกออก ละอองเรณูจะปลิวออกมา ตัวเกสรตัวผู้เนี่ย ในพืชแต่ละชนิดมีจำนวนมากน้อยไม่เท่ากันนะคะ ก็คือในพืชโบราณหรือว่าพืชชั้นต่ำเนี่ยตัวเกสรตัวผู้มักจะมีจำนวนมาก ส่วนพืชที่มีวิวัฒนาการสูง ก็คือจะมีเกสรตัวผู้จะลดลงน้อยลง ไปข้างในสุดก็คือเป็น เกสรตัวเมียตรงพิสติลเป็นชั้นที่อยู่ข้างในสุดเปลี่ยนแปลงมาจากใบเพื่อทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียในหนึ่งดอกเกสรตัวเมียอาจจะมีอันเดียวหรือว่าหลายอันก็ได้เรียงเป็นวงเกสรตัวเมียเนี่ยแบ่งออกเป็น3ส่วนด้วยกัน มี ยอดเกสรตัวเมีย ยอดเกสรตัวเมียก็คือเรียกว่าสติกมา ถัดไปก็คือเป็นก้านชูเกสรตัวเมียสติล ถัดเข้าไปข้างในอีกเป็นรังไข่ รังไข่หรือว่า ovary นั่นเอง สติกมาหรือว่ายอดเกสรตัวเมียเนี่ยเป็นส่วนที่พองออกมีลักษณะเป็น ตุ่มแผ่แบนเป็นแฉกเป็นพูแล้วก็มีน้ำเหนียวๆอยู่ข้างใน หรืออาจจะมีขนช่วยในการจับละอองเรณูที่ลอยมาติด ยอดเกสรตัวเมียข้างบนเนี่ยจากต้นไหมเนี่ยจะจับ พวกอับเรณูที่ลอยมา ถัดไปเป็นก้านชูเกสรตัวเมียเป็นส่วนที่มีลักษณะเป็นเส้นหรือว่าก้านเล็กๆอาจจะยาวหรือว่าสั้นเชื่อมต่อกันจากเกสรตัวเมียลงสู่รังไข่ของพืชเป็นส่วนนี้จะเป็นทางให้สเปิร์มหรือว่านิวเคลียสเข้าผสมกับไข่ได้ในส่วนนี้ ตัวถัดไปตัวข้างล่างก็คือรังไข่รังไข่หรือ ovary เราเรียกว่า ovary เป็นส่วนที่พองออก มีลักษณะเป็นกระเปาะยึดเป็นฐานรองดอก ภายในมีลักษณะเป็นห้องๆเราเรียกว่า โลคู ซึ่งภายในจะมีออวุ้นอยู่ข้างในเป็นห้องๆเราเรียกว่าโลคูข้างในห้องๆเนี่ยจะมีออวุ้นอยู่ข้างใน แต่ละหน่วยของเกสรตัวเมียเนี่ยจะมีล็อกคู่ที่ห่อหุ้มไข่ไว้ภายในเราเรียกว่าคาเพล ในหนึ่งล็อกคู่อาจจะมี1คาเพลก็ได้หรือหลายคาเพลโอเคนะพืชประกอบไปด้วย4ส่วนด้วยกันมีกลีบเลี้ยง กลีบดอก เกสรตัวผู้ เกสรตัวเมียมาดูข้อสอบกัน ข้อสอบนี้ก็ถามว่าส่วนที่สำคัญของดอกที่ใช้ในการสืบพันธุ์คือข้อใด ข้อกเป็นกลีบดอก ขออับเรนูและรังไข่ คอกลีบดอกและเกสรตัวผู้ งอ เกสรตัวผู้และเกสรตัวเมีย ส่วนที่ใช้ในการสืบพันธุ์ก็คือส่วนนี้เลย เกสรตัวผู้ และเกสรตัวเมีย ถามว่ากลีบเลี้ยงมีประโยชน์อย่างไร กลีบเลี้ยงมีประโยชน์อย่างไร ข้อ 1 สร้างเซลล์สืบพันธุ์ 2. ใช้ในการสังเคราะห์แสง 3. ป้องกันอันตรายจากแมลง 4. ล่อแมลงเพื่อช่วยผสมเกสร ให้ลองตอบในใจดู หรือว่าจะตอบทางแชทก็ได้นะคะ แชทนี้ ข้อนี้ตอบข้อคอควาย ป้องกันอันตรายจากแมลงตรงที่เป็นกลีบเลี้ยง กลีบเลี้ยงส่วนที่อยู่เนี่ยข้างนอกสุด ตรงนี้ ไปเป็นกลีบดอก เนี่ยกลีบเลี้ยงคือส่วนนี้ อันนี้กลีบดอก แล้วก็เกสรตัวผู้ แล้วก็มีเกสรตัวเมีย ตรงนี้อ่ะ ข้อถัดไปก็ถามว่าข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับส่วนประกอบของพืชดอก ข้อ 1 ละอองเรณูอยู่ในรังไข่ 2. อับเรณูอยู่บนเกสรเพศเมีย 3. ก้านชูละอองเรณูมียางเหนียวเหนียว 4. เซลล์ไข่คือเซลล์สืบพันธุ์เพศเมีย อันนี้ตอบข้ององูเซลล์ไข่ก็คือเซลล์สืบพันธุ์เพศเมีย เกสรเพศเมียมีส่วนประกอบอะไรบ้าง มีรังไข่ ยอดเกสรเพศเมีย ก้านชูเกสรเพศเมีย ถูกทุกข้อ ง่ายๆ ถูกทุกข้อ ข้อนี้ ดูข้อถัดไปก็ถามว่า ข้อใดไม่ใช่ส่วนประกอบของดอก ช่อดอก กลีบเลี้ยง กลีบดอก เกสรเพศผู้ ช่อดอกที่ไม่ใช่เกสรกลีบเลี้ยงใช่ กลีบดอกใช่ เกสรตัวผู้เกสรเพศผู้ใช่อีกหนึ่งส่วนประกอบคือเกสรเพศเมีย ข้อใดเรียงลำดับชั้นของดอกไม้จากชั้นนอกสุดไปชั้นในสุดได้ถูกต้อง ข้อ 1 กลีบเลี้ยง กลีบดอก เกสรเพศผู้ เกสรเพศเมีย 2. กลีบเลี้ยง กลีบดอก เกสรเพศเมีย เกสรเพศผู้ 3. กลีบดอก กลีบเลี้ยง เกสรเพศผู้ เกสรเพศเมีย 4. กลีบดอก กลีบเลี้ยง เกสรเพศผู้ เกสรเพศเมีย ตอบข้อที่ 1 กลีบเลี้ยง กลีบดอก เกสรเพศผู้ เกสรเพศเมีย ลักษณะของดอกในข้อใดที่แมลงมีโอกาสมาช่วยผสมเกสรมากที่สุด 1. มีจำนวนเกสรเพศผู้มาก 2. กลีบเลี้ยงเรียงตัวเป็นชั้นสวยงาม 3. กลีบดอกมีสีสันสวยงามแล้วก็มีน้ำหวาน 4. ดอกมีขนาดใหญ่มีกลีบดอกจำนวนมาก ตอบข้อคอควายข้อที่ 3 ก็คือกลีบดอกมีสีสันสวยงาม มีน้ำหวาน อันเนี้ยช่วยในการผสมเกสรของดอกไม้มากขึ้น ข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับดอกของพืช 1. ละอองเรณูอยู่ในรังไข่ 2. เซลล์ไข่คือเซลล์สืบพันธุ์เพศเมีย 3. เกสรตัวผู้มีเพียงอันเดียวเท่านั้น 4. ก้านชูอับละอองเรณูมียางเหนียวเหนียว อันนี้ตอบข้อขอไข่เซลล์ไข่คือเซลล์สืบพันธุ์เพศเมีย ภาพนี้เขาบอกว่าพิจารณาภาพแล้วตอบคำถามข้อที่ 9 กับ 10 ข้อนี้ 9 เขาถามว่าจากภาพส่วนประกอบของดอก ภาพหมายเลข 1 และ 3 คือข้อใด 1 และ 3 ก็คือเลขนี้ อันนี้ 1 อันนี้ 3 คือข้อใด 1. อับเรณูกลีบดอก 2. กลีบเลี้ยง กลีบดอก 3. ก้านชูอับเรณูกลีบดอก 4. ยอดเกสรเพศเมีย กลีบดอก ข้อนี้ตอบข้อกอไก่ อับเรณูกลีบดอก ไปจากภาพหมายเลขใดที่ทำหน้าที่สร้างละอองเรณู เลข 1 2 3 4 ข้อกอไก่ถูกต้อง 1 ก็คือพอลเลน 2 ก็คือยอดเกสรตัวเมีย 3. กลีบดอก 4. ก้านชูเกสรตัวผู้ 5. รังไข่ 6 กลีบเลี้ยง ชนิดของ ดอก ชนิดของดอกมีทั้งหมดกี่ชนิดด้วยกัน มีทั้งหมด 4 ชนิดด้วยกัน โดยเขาแบ่งเป็นส่วนๆก็คือส่วนข้างบน แบ่งเป็น 2 ชนิด 2 ชนิดเนี่ยจำแนกตามส่วนประกอบของดอก สองชนิดข้างบนจำแนกตามส่วนประกอบของดอก มีดอกสมบูรณ์เรียกว่า complete flower ดอกไม่สมบูรณ์ incomplete flower ตัวดอกสมบูรณ์เนี่ยก็คือดอกที่มีส่วนประกอบของดอกครบ 4 ส่วนด้วยกัน 4 ส่วนเมื่อกี้กลีบเลี้ยง กลีบดอก เกสรตัวผู้ เกสรตัวเมีย เช่น ดอกอะไรบ้าง มีชบา กุหลาบ เป็นต้น ดอกที่ไม่สมบูรณ์เพศก็คือ incomplete flower เนี่ยก็คือดอกที่มีส่วนประกอบของดอกไม่ครบ 4 ส่วนด้วยกัน เช่น ดอกหน้าวัว ดอกหน้าวัวเนี่ย ขาดกลีบเลี้ยงแล้วก็กลีบดอก ดอกบานเย็นขาดกลีบดอก ถัดไปก็คือจำแนก ชนิดของดอกโดยพิจารณาเฉพาะเกสรตัวผู้กับเกสรตัวเมีย พิจารณาแค่เกสรตัวผู้กับเกสรตัวเมียก็คือแบ่งออกเป็น 2 ส่วนด้วยกัน มีดอกสมบูรณ์เพศ perfect flower ดอกไม่สมบูรณ์เพศ imperfect flower ตรงที่เป็นดอกสมบูรณ์เพศก็คือเป็นดอกที่มีเกสรเพศผู้และเกสรเพศเมียอยู่ในดอกเดียวกัน เช่นอะไรบ้าง มีชบา ดอกที่ไม่สมบูรณ์เพศหรือว่า incomplete flower เป็นดอกที่มี เกสรตัวผู้หรือเกสรตัวเมียเพียงอย่างเดียว หรือ ต่างดอกกัน แยกเพศผู้กับเพศเมียออกจากกัน ดอกที่ไม่สมบูรณ์เพศเนี่ย ที่มีดอกตัวผู้หรือว่าดอกตัวเมียอยู่ในต้นเดียวกัน เช่น ดอกฟักทอง ดอกข้าวโพด ดอกที่ไม่สมบูรณ์เพศที่มีดอกตัวผู้ กับดอกตัวเมียอยู่คนละต้นกันหรือว่ามีดอกมะละกอ ดอกตาล เกี่ยวกับเพศ คือถ้าเพศผู้เพศเมียอยู่ในดอกเดียวกัน แสดงว่าเป็นดอกสมบูรณ์เพศ ถ้าเพศผู้เพศเมียอยู่คนละดอกกัน อันนี้คือไม่สมบูรณ์เพศหรือว่ามีแค่เพศเดียว ก็ไม่สมบูรณ์เพศ การจำแนกชนิดของดอกโดยพิจารณาจากจำนวนดอก บนหนึ่งก้าน ก็คือประกอบไปด้วย 3 ส่วนด้วยกันมีดอกเดียว ดอกช่อ ดอกรวม ตรงนี้ตรงที่เป็นดอกเดียวเนี่ยก็เช่นอะไรบ้างมีชบา กุหลาบ มะเขือ จำปี บัว ผักบุ้ง ตรงที่เป็นดอกเดียวนี่ก็คือเป็นดอกที่มีอยู่1ดอก บนก้านชูดอกเพียงก้านเดียว ส่วนที่2ก็คือดอกช่อ เป็นดอกที่มีจำนวนมากกว่า1ดอกบนก้านดอกเดียวกัน ดอกแต่ละดอกเนี่ยเราเรียกว่าดอกย่อย florets ก้านดอกย่อยเนี่ยเรียกว่า pedicle ส่วนแกนกลางที่ยาวต่อจากก้านดอกซึ่งมีดอกย่อยแยกออกมาเรียกว่า rachis มีดอกจำนวนมากกว่า1ดอก บนก้านเดียวกัน อันนี้1ก้าน แล้วก็นี่มีดอก แยกออกมา ดอกแยกออกมา ต่อไปเป็นดอกรวม เป็นช่อชนิดหนึ่ง ซึ่งประกอบไปด้วยดอกย่อยเล็กๆจำนวนมาก มีก้านชูดอกอันเดียวกัน เช่นอะไรบ้าง มีดาวเรือง ทานตะวัน การผสมเกสรหรือว่าการปฏิสนธิในดอกเป็นการปฏิสนธิแบบใด 1 เป็น double fertilization โดยมีนิวเคลียสของสเปิร์ม2นิวเคลียสผสมกับไข่1เซลล์ 2 เป็น double fertilization โดยมีนิวเคลียสของสเปิร์ม2นิวเคลียสผสมกับไข่1เซลล์และ synergid 3 double fertilization โดยมีนิวเคลียสของสเปิร์ม1นิวเคลียสผสมกับไข่และอีก1นิวเคลียสผสมกับ polar nuclei ข้อ 4 ไม่มีข้อถูก เนี่ย double fertilization โดยมีนิวเคลียสของสเปิร์ม1นิวเคลียสผสมกับไข่และอีก1นิวเคลียสผสมกับ polar nuclei ภายในรังไข่ของพืชชนิดหนึ่งมีออวุล6อัน จะมีเมกะสปอร์ mother cell ทั้งหมดกี่เซลล์ มี1 2 6 บอกจำนวนไม่ได้ ถ้ามีออวุล6อัน แสดงว่ามีเมกะสปอร์ mother cell 6เซลล์